Techtvthailand สถานีของคนไอที
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พันเอกนที ศุกลรัตน์ รองประธานคณะกรรมการ กสทช.และประธานคณะกรรมการ กสท.เปิดเวทีประชาพิจารณ์ ร่างประกาศ กสทช.ประมูลทีวีดิจิทัล ประเภทบริการธุรกิจระดับชาติ โดยมีประเด็นที่ผู้เข้าร่วมประชาพิจารณ์นำเสนอทั้งในแง่ของเนื้อหาการใช้บริการโครงข่ายโทรทัศน์ หรือ มัก และความชัดเจนของหลักเกณฑ์ให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น กล่าวว่า หลังจากเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้ว หลังจากนี้ทาง กสทช.ก็จะนำความคิดเห็นดังกล่าวมาปรับปรุงร่างประกาศ หลังจากนั้นก็จะนำเสนอเข้าที่ประชุม กสท.และ กสทช.ก่อนประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาต่อไป โดยภายในการประชุมรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ ร่างประกาศ กสทช.เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการประมูลคลื่นความถี่ เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล ประเภทบริการธุรกิจระดับชาติ อย่างเช่นในช่องเด็กและเยาวชน เนื่องจากไม่ใช่ทีวีสาธารณะแต่เป็นช่องทางธุรกิจ จึงมีการเสนอให้มีการจัดเรทรายการ หรือควบคุมโฆษณา ส่วนในมุมของการเลือกมักที่กำหนดให้ผู้ชนะการประมูลมีสิทธิ์เลือกก่อน จะทำให้เกิดข้อได้เปรียบทางการแข่งขันเกินไปหรือไม่ ควรมีข้อกำหนดที่ชัดเจนมากกว่านั้น มีส่วนที่สำคัญคือ ประเด็นของช่วงคลื่นความถี่ที่จะใช้อยู่ที่ ยู เอช เอฟ ห้าร้อยเก้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ แบ่งเป็น สี่ หมวดหมู่ ยี่สิบสี่ ช่อง คือ ช่องสำหรับเด็กเยาวชน และครอบครัว สาม ช่อง ข่าวสารและสาระ เจ็ด ช่อง ช่องทั่วไปแบบความคมชัดปกติ เจ็ด ช่อง และช่องทั่วไปแบบความคมชัดสูง เจ็ด ช่อง อย่างไรก็ตามทางสำนักงาน กสทช.ได้เปิดให้ผู้ที่ประสงค์เข้าร่วมทดสอบการประมูลคลื่นความถี่ตามร่างประกาศ กสทช.เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการประมูลคลื่นความถี่ เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล ประเภทบริการธุรกิจระดับชาติในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เพื่อสร้างความเข้าใจพร้อมรับฟังความคิดเห็น โดยคาดว่าจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงสำหรับผู้เข้าร่วมประมูลในช่วงเช้า และสื่อมวลชนในช่วงบ่ายอีกด้วย